สวัสดีพี่น้องหมดสุขุสุคนสุหมงสุบอนเนาะ
คุณหญิง คุณนายเอ้ย
สบายดีมื้อนี้เนาะสิพามาเบิ่งยาย
สบายดีพี่น้องเอ้ยเก็บมะขามแล้วเดี๋ยวนี้นะเออมะขาม
อ้าวมาแม่ตามาแม่ มานะแม่ สบายดีป้าลุงตา
สาไปที่ป่าลุง
โอ้อันนั้น แม่ใหญ่ยาย
สบายดีเก็บมะขามน้ำร้านนี่ มะขามแห้ง
อันนั้นพ่อใหญ่เนาะมื้อนี้ป๊าดโธ่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่คือสามัคคีกันแท้มื้อนี้
สบายดีพี่น้องเอ้ยเก็บมะขามแห้งนี่ เออให้เขาขึ้นให้ให้น้องเคยขึ้นเบิดไปแห้งๆเบิดนี่
<laughs>
มีแต่ง่ามันซื่อๆบ่มีหมาก
โอ้มะขามพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ เออว่าสิเก็บให้
แต่เป็นมะขามมะขามแห้งเด้พี่น้องบ่แม่นมะขามอันนั้น
เก็บมะขามมาไปให้ลูกให้หลานว่าพอได้ซื้อขนม
พุ่น
ตามึงไปวนยังไงบอกว่าตาเอ้ยบอกกูบอก
พุ่นน่ะป๊าดเถอะ
ข้างข้ามพันลงก่อนตาข้ามคุณแม่เด้อ
บ่าวก๊อตเพิ่นได้มาแล้วเนาะมื้อนี้เนาะมาเก็บมะขามซอยน้องเพิ่นเลยได้มื้อนี้
ตาหน่อยเอ้ย
ใส่แล้วผู้ขึ้นป๊าดเถอะผู้ขึ้นงามสั้นสูงขนาดเด้ปูนละ ต้นใหญ่เลยได้ต้นขามต้นนี้เนาะหลายปีแล้วได้นี่ ห้าหกสิบปีได้แล้วเนาะต้น ขามต้นนี้ อืมโธ่ พูดแล้วเพิ่นก็จะได้อยู่เทิงพู้นเนาะ นี่ <laughs> พากันเก็บเนาะแม่ใหญ่หลานสองคนพ่อใหญ่พู้นน่ะป๊าดโธ่ เฒ่าตาเพิ่นเนาะ
แจ๋วแจ๋ว
ตาน้อยอย่าไปไต่ตาเด้อจ้างเรางามมาทางนี้เด้อหอแม่
อืม
ตาตา
เข้ามาแล้วก็ฝากเด้อพี่น้องเอ้ยฝากเด้อฝากเบิดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้องเนาะผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ
เอาลูกลงไปหา
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะได้เป็นกำลังใจให้เนาะ ช่องเก่าช่องเดิมเด้อพี่น้องเด้อช่องบ่าวดนอิดทิพนคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นไหนนี่เป็น ลูกหลาน
ขอฝากไว้ใน
เขาจะแค่เขาจะเค้นลูกกายเขาก็อยากกายนะหมู่
อ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องหมดสุขุสุคนแหละเนาะ ที่เขามาเบิ่งมาชมเฮานี่แหละพอได้เป็นกำลังใจให้เนาะ
เด้อบักหลาลงมาเด้อตา
มื้อนี้เพิ่นมีความสามัคคีกันเนาะมื้อนี้ แม่ใหญ่พ่อใหญ่หลานชายเนาะลองสองหลานชายเพิ่น
สามัคคีเก็บมะขาม เที่ยว
มีความสามัคคีกันได้ออกมา เก็บมะขามมื้อนี้
ออกเลย อย่าไปบอกไปด่า
มะขามก็บ่ได้ไกลดอกใกล้ๆเถียงนั่นแหละเนาะ เบิ่งมะขามเป็นจั่งใดยายงามอยู่บ่ มะขามแห้ง
เบิ่ง กระบอกก็งามอยู่ดอกนี่นี่นะนี่นี่เป็นตะบังบ่องอะไรนะ
เอ อ เป็นบางหม่องบางบ่อนบางบางง่ากับ แห้งเนาะ
ทำ ไปใกล้เด้อลูก
บางง่าก็แห้งบางต้นก็สิดีแหน่จักหน่อย
เคยคิดว่ากูแล้วคิดไปปวด
อืม ปาดโธ่เพิ่นผู้นี้แฮ่งกะคักนี่
งามเลยเด้อ
โอ้โธ่
โอ้ยข้ามลูกห้ามมันยาวคือ
พู้นน่ะมะขามหมดโธ่
ทำเว้ย
พู้นนะ ก็งามอยู่เป็นบางง่าเด้อ บางง่าก็งามบางง่าก็
พ่อ
บ่งามเฮ้อ
พ่อพ่อเบิ่งในมัมมาข้ามหวาน
หวานบ่นี่
อะไรเนี่ยความสุข
ปาดโธ่ เบิ่งดู
หวาน
เออหวานเนาะ
ไอ้พ่อเอาไปใส่กระปุกนะ
<laughs>
ว้าวแล้ว
ปาดโธ่
ไปใกล้เลยเด้อเด้อ
เป็นลูกเจ้า
ถือกระทังมาเลยเฮ้ย
เป็นลูก
กระถางพูนอยู่ทางน่ะ ง่าเป็นเกลื่อนๆนี่พี่น้องเอ้ยหากหาก็ได้มาค้ำมาค้ำอยู่
ครั้งเดียว
ถังเดียว <laughs> ยังบ่ทันเต็มซ้ำ เนี่ย
วันเอากระสอบมาเท่าไรกระสอบ
พู้นแต่ว่าง่านั่นโว้ยลงมาหลายแล้วพู้นน่ะพู้น ปาดโธ่ อืม
ตั้งเท่าไรกระสอบมา
อืมตั้งเท่าใดกระสอบ <laughs> ยังบ่มีมะขามอยู่ พู้นน่ะง่าน่ะยังทางนี้ก็ยังมีอยู่
ผมยินนะผมจะ
นี่อยู่ดอกมันหักมะขามแห้งช่วงมันดกนั่น
ฮะ พู้นทางพู้นก็ยังมีอยู่เดะ
เออบอกกดขึ้นไปสามมื้อเลยพี่น้องเราไปหามะขามน่ะ
อืม ว่าไปหาไปหามะขามหรือว่าไปหาติดสาวก็ยังบ่รู้ยังว่า <laughs>
มะขาม
หามะขามบ่โอ้หามะขามเนาะเพิ่นว่า
ผมผมยินเป็นลูก เป็นลูก
โอ้เพิ่นร้องเพลงเด้อมาฟังเด้อ
มาเพลงนี้ตาให้พี่น้องเฮาฟังดูฮะ
ร้องเพลงใหม่เบิ่งดู
ทั้งมาลูก
เขาเบื่อ
และแม่แก้
ฮะ
เขาบ่จืดหวานนี่เขาลืมเลย
มันเละอันอื่นขายต่างดอก
บ่จื่อแล้ว
โอ้
ลืมแล้ว
เอารถบ่มีน้ำมันนั่นดู
<laughs> รถบ่มีน้ำมันเอาดู
ไปไป หาเขาบ่ได้เขาบ่เคยออก
อื้อหือรถบ่มีน้ำมันนะ
วู้ของ
คักอยู่บ่ล่ะ
เอ้ยเกือบตาย
ฮะ
มีน้ำมันว่าซั่น
เฮ้ยนี่พ่อมาข้ามหวาน
เออหวานนั่นแหล้วเก็บเก็บเก็บ เก็บซอยไปใหญ่ด้วยไว้
นี่นะเขาหนังเนี่ย
เออเก็บซอยใหญ่มันจะได้แล้วไวๆ
ว่าอันนี้มันนึกมามันนึกบ่มีมันเบิดแล้ว
เออมันเบิดแล้ววางนั่นก็บ่เอาแล้ววางนั่นก็หาเอาแต่
อีพ่อวางนะแกมาแน่น
หือ
แกมาแน่
วางนี่บ่
โอ้
เออ
ทำไปหาอาบน้ำไก่ก็ได้
เออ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  ป๊าดโธ่งานนี่คือใหญ่แท้
เออ
อึบ ป๊าดโธ่
อีพ่ออีพ่อเอามาใส่นี่พ่อเอานี่ใส่นี่
ฮะ บ่แล้วเฮ้ยพี่แล้วพี่เอามาพี่
โอ้ยพ่อเขาอยากไปนี่เขาอยากเห็นแนวนี่แล้วเขาอยากเห็นไป มันเป็น
สิได้จักตาจักถังเนาะมื้อนี้เนาะคือมีแต่ง่าแท้มะขามเนี่ย
ว้าว
<laughs> ก็มีดกอยู่แต่มันแห้งพี่น้องเอ้ย มันก็เออก็สิประมาณนี้แหละบ่ค่อยงามปานใดเนาะมะขามก็ได้ เออ นี่ก็ได้อยู่ <laughs> ไสล่ะเพิ่นผู้ขึ้นอยู่ปาดโธ่ว่าติ สูง อืมพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปแล้วเฮ็ดเวียกเพิ่นแล้วเนาะเหลือแต่ยายหลานสองหลานเนาะหลานชายสองหลานนี่แหละ
ข้าวน้ำไก่
อือข้าวนำไก่เพิ่น
ข้าวน้ำไก่เสร็จแล้ว น้ำไก่น้ำปลาเสร็จแล้ว
ไส โอ้เก็บเก็บเก็บก๊อดเก็บพอสิอันดึงมาให้
ไม่ใช่เป็นยังเราเลี้ยงเนาะเราเพลงไก่
อืม
เป็นเขาไปใช่เราเป็นบ้าป่ะ
แวดอืมลงมาแล้วตาพุ่น
พ่อ
ป้า
ตาควายเอา
เงินเรายังสามสิบเอ็ด
โอ้ มีเงินหลายแท้ เออบ่ถึงบ่ถึง
พลาดแล้วบ่เฮ้ย
บ่บ่
คือมาตีค่ะ
พลาดแล้วพลาดแล้ว
น้อยเดียว น้อยเดียวบ่เป็นหยังดอก แค่ปลายมันถูกซื่อๆป๊าดโธ่น้อยๆนี่คือขึ้นนั่นน่ะคักแท้น้อยๆนี่บ่ย้านตกบ่น้อยๆนี่ฮะ ฮะ
เบิดระบอกมะขาม
ยังแหล้วเฮ้ยยังหลายอยู่เดะจักหน่อยสิไปดึงให้
หา
วันที่ได้ขนาดนั้น
หามันเก็บแล้วก่อน
อืม
อีกนั่งหา
นอนก็แบบนี้
เออๆ เออป๊าดโธ่
เดี๋ยวอีกมุมแดง นี่คือบ่เฮิงค่ะบอก
บ่ถึงดอกอยู่ไกลๆพู้นเนาะ มันอยู่อยู่ไกล
โอ้ ไม่ใช่สิบเทิงอ่ะหั่นน่ะ
โอ้
ยืนลองยืนเบิ่ง
บ่ถึง อืม
เออยังออกได้ลูกออกได้นุ่มทหาร
อา พู้น
มาว่า
พู้ได้ยินแต่เสียงพันอยู่พู้นล่ะทางเทิงพู้นยอดไม้พู้นล่ะ
พี่พอมาพี่
หือ เห็นบ่
เออ เบิดบ่บาน
เบิดแล้วเนาะ ใส่ โอ้โฮ โอ้ย ซุ่มบ่ได้สั่นเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ได้บ่ได้ดิ้นดิ้นดิ้นตาลายเบิดแล้ว โอ้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเวลาเราซูมเข้ามามันสิสั่นมันสิดิ้นเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดแหละเนาะ
แม่ลุงน้อยมาใส่
ไผ
ปัดโทษ
อืมบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยก็สิฝากไว้แหน่พอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เราจะมามาขาม
ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องหมู่สุผู้สุคน